กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดสุคู่สุคนสมองสมบอนกราบสบายดีพี่ปานาอา มุมเก่ามุมเดิมพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพ่อแม่พี่น้องที่หามุมบ่ได้เอาบาดได้ก็มีแต่มุมเก่าเพราะว่า ปบแมลงวันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะอยู่ในฟาร์มมันก็ธรรมดาเนาะแมลงวันมันหลาย มากินข้าวนำบ่าวขวัญพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มี
ทอดปลาเป็น
อืมทอดปลานิลกรอบปลานิลทอดกรอบพ่อแม่พี่น้อง ราดน้ำพริก แซ่บๆ
เผ็ด อุ้ยน้ำมันบ่นะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิร์ดสุขูสุคนสมองสบอนพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวน้ำบ่าวขวัญเด้อบรรยากาศยามเช้าๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลิกการเลิกงานมาก็ได้ ของแซ่บๆพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ จัดเมนูเด็ดปลาเทียนบ่าวขวัญไปซื้อเมื่อวานนี่แหละเนาะที่มันเหลือตัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นตัวใหญ่แต่ว่าบ่าวขวัญจะมาทำเมนู นี่แหละ ปลานิลทอดปลาปลานิลทอดกรอบ อืม
เก็ดก็เอาออกบ่หมดจ้ะ
ราดน้ำพริกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้ากันดีอยู่ได้
อืมเกล็ดมันกรอบเลย น้ำมันเลยยัง
น้ำอะไร พริก
สุกเนาะ
หืม
มืดน้ำมันขวดบักใหญ่
แซ่บอันนี้พ่อแม่พี่น้องสูตรนี่ น้องมวยจัดไปอันเบิดสูตรอัน เบิดน้ำมันขวดหนึ่ง
ขวดห้าสิบบาทเทจนหมด เนื้อมันคักเนาะ มันบ่อยากกรอบปานใดว่าเนื้อมัน
มุมเก่ามุมเดิมพ่อแม่พี่น้อง เพิ่มเติมคือแซ่บ
อืมตัวนี้กรอบไปเลยนี่เอาดู
เดี๋ยวไรป่ะ
อืม
สุดยอดไปเลย เนื้อมันนะ อืมเป็นหยัง
เล็บยาวพี่น้อง หามีแต่เล็บสองสามหาดมันยังบ่มีเลย
มาขายตลาดใช่ไหม
เขา เขาเขาบ่ได้ค่อยเอามาขาย
มื้ออื่นเด้
ไปตลาดนะ ตลาดหยัง
ตลาดนัดเด้วันอาทิตย์มื้ออื่น
มื้อนี้วันศุกร์บ่แม่นติ
มื้อนี้วันเสาร์ ส่วนบ่าวขวัญน่ะมากันเอาลวดเลยพ่อแม่พี่น้องเอาน้ำจิ้มมาราดเนาะน้องมวยเพิ่นกินแบบนี้นี่มาจับกิน
คือฝนสองสามมื้อแล้วบ่ได้เฮ็ดงานพิเศษ เป็นท้องพี่น้อง อืม มันคือกรอบแท้
มันมีไข่มันอยู่ด้วย คลิปที่เมื่อวานนี่บ่าวขวัญก็เว้าไปให้น้องพ่อแม่พี่น้อง เฮาหาบ่ได้ผิดกันหรอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแค่เฮ็ดงานมาแล้วก็ ก็มันเมื่อยเนาะ แล้วก็บ่ได้คอยปากคอยเว้านำกันฮะ มันเมื่อย อีกอย่างหัวหน้าเพิ่นก็บ่อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาเฮ็ดงานแบบว่า
เอาอีกที่จานหนึ่ง กินแล้วใส่ละ กะมันก็
เอฟ ซี เพิ่นก็เม้นมาว่า เฮาบ่ให้เกียรติคนดูเนาะแบบว่าบ่ปากบ่เว้าหั้นแหละ กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง บ่าวขวัญก็สินำมัน ที่ เอฟ ซี เพิ่นเว้าไปปรับปรุงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันใดที่เพิ่นเว้าหั้นเนาะ เฮาก็บ่ได้ฮ้ายดอกพ่อแม่พี่น้อง แค่เพิ่นเว้ามาเฮาก็ดีใจแล้วที่ว่าเฮาก็ได้ปรับมาปรับปรุง
เห็นคลิปน้องเดือนเพิ่นว่าสิลงมาไทยพี่น้อง เพิ่นสิแล่นบัตรเฮ็ดอัน
พาสปอร์ต
เออ ลงไปเฮ็ดแถวกรุงเทพบ่
อืม
ยังมัวนี่ยอมแหละพี่น้องแถวกรุงเทพนะ เคยเจอมาแล้ว
เพราะว่าแต่ละคนพ่อพี่น้องต้องดิ้นรนผู้คนฮะ ถ้าบ่ดิ้นรนก็บ่ได้ บ่าวขวัญกับพ่อแม่พี่น้องคันอยู่ได้อัน ไปเรื่อยก็เจ้าลูกชายลงมาอยู่นำ ว่าตากับยายเพิ่นก็คือพ่อแม่พี่น้องเห็นนั่นแหละ อายุหลายแล้วเนาะ
กินไม่กินเลย
เอฟ ซี เพิ่นก็เม่นมาเลยว่าบ่าวขวัญว่าคือบ่เอามันซิมน้อยไปให้พ่อแม่น้องมวยเลี้ยงเพิ่นยังหนุ่มอยู่เพิ่นว่า เพราะว่าพ่อแม่น้องมวยพ่อพี่น้องเพิ่นก็มีหลานอยู่เนาะแต่ว่าเอามาเลี้ยงเพิ่มอีกแล้วตอนนี้ ลูกของอัน ลุงเพิ่นก็ มาอยู่นำ
ให้เลี้ยงเพิ่นก็เลี้ยงให้พี่น้องแต่ว่า พอบ่ควันกับแม่บ่ควัน บ่ยอมเพราะว่าเลี้ยงมาแต่น้อยว่า
เพิ่นบ่ให้เพราะว่าเพิ่นแพงแห้งเนาะ
สิเลี้ยงเองเพิ่นว่า
พ่อใหญ่ก็แม่ใหญ่ พ่อใหญ่ก็แม่ใหญ่ทั้งนั้น
เฮาก็เลยตามใจพี่น้อง
แม่บ่ขวัญหั่นแหละ
ถ้าว่าเลี้ยงได้ก็เลี้ยง
ขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องเดี๋ยวสิว่าญาติกันเนาะอีก <laughs> ให้น้องมวยเพิ่นเว้าก่อน
ตอนแรกก็ว่าสิเอามาให้อันพ่อแม่น้องมวยนั่นแหละเนาะเลี้ยง เพิ่นก็ว่าเอามาก็เอามา แล้วทีนี้แหละพ่อแม่บางคนก็ว่า ถ้าเอาไปก็คิดฮอดถ้าสิไปยามก็มันยากพี่น้องขี่รถขี่ลางก็บ่เป็น แต่ตัดสินใจเอาเลี้ยงเองพี่น้อง เพราะว่าแม่เพราะว่าแม่ของแม่น้องเดือนก็อยู่ แล้วก็ น้องจักรจันทร์ก็อยู่ซั่นซะ ช่วยกันเบิ่ง
ผู้เฒ่าเพิ่นแพงหลานไว้พี่น้อง <laughs> แบบว่า ให้ไปไกลก็คิดฮอด ถ้าบ่าวขวัญเอามานี่พ่อพี่น้องแต่ว่าพ่อใหญ่ก็แม่ใหญ่เพิ่นบ่ยอมดอก เพิ่นแพงแห้งเลย
ตก
ขนาดเพิ่นบ่สบายเพิ่นยังอั่นหับเอาหลานเนาะ
อืมเอาไว้จ้ะ
หึ อะไร
อืม ขี้นะ
ทิม
เอากู <coughs> เห็นเขาเยื่องอื่นกันก็สะออนเลยพี่น้องเอ้ย ไก่ชอดยามเฮ็ดออกอะทางบ้าน
แซ่บอะไรพ่อแม่พี่น้อง ครั้งแรกเนาะที่เราได้เฮ็ดกินมาพี่
จิ้มลงหลุมมั้ง
น้ำจิ้มนะ
มันคนหลุม
ปิ้นขึ้นมาดูฮะ
เน็ตที่สมๆคนนี้จังว่าแซ่บ
ลองปิ้นดูฮะ เบิ่งกันพ่อแม่พี่น้องน้องมวยเพิ่นสิปิ้นให้เบิ่ง อุ้ย อันนี้สิเป็นน้ำจิ้มพ่อแม่พี่น้อง อ่าทางนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสียดายที่บ่าวขวัญออกก่อน โคตรกรอบเลย น้ำมวยแห่งเฮ็ดใส่บาตร จะได้กับบ่าวขวัญก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆเนาะที่เฮ็ดให้แบบว่า เฮ็ดให้เพิ่นเป็นห่วงหั้นน่ะเนาะแบบว่ามามาพี่เพิ่นว่า เอฟ ซี เพิ่นก็เป็นห่วงบ่อยากให้ทะเลาะกันเนาะ ก็ ขอบพระคุณ เอฟ ซี หลายๆที่เพิ่นยังเป็นห่วงเฮา บ่าวขวัญก็สิได้ลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้จังได๋ก็อย่าลืมเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่าวขวัญคือเก่าพ่อแม่พี่น้องกินข้าวมุมเก่ามุมเดิมก็บ่ให้เบื่อกันเด้อพ้อกันโอกาสหน้าสบายดี